อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็จะมานี่ครับแกะตะกร้าต้นไม้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการไป F ต้นไม้นะครับในกลุ่ม ไม้ฟอกอากาศเมืองไทยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเดือดกันมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่สถานการณ์วิกฤต ที่เป็นโควิดระบาดเนี่ยครับซึ่งในเรื่องของต้นไม้ด่างเนี่ยมาแรงมากในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา แกะตะกร้านะครับ มาเปิดตะกร้ากันว่าในการส่ง ทาง EMS ของไปรษณีย์ด่วนพิเศษเนี่ยนะครับว่าต้นไม้จะสมบูรณ์ดีหรือเปล่านะครับโอเคครับมาดูกันครับคราวนี้มาดูครับโอ้โห แบบ แน่นมากๆเลยครับเขาบอกว่าต้นไม้ขอความกรุณาพี่ๆอย่าโยนนะครับโอ้โหรบกวนตั้งขึ้นด้วยนี่อย่างนี้เลยนะครับ เราจะแกะยังไงดีนะครับเริ่มแกะตรงนี้นะครับมันจะเป็นหนวดกุ้ง ตัดออกเลย ตัดตามรอยนะครับ แบบแน่นหนามากเลยนะครับทุกคน สุดยอดเลยนะครับแล้วก็แกะตรงนี้ออกนะฮะ มาดูกันครับว่าจะเป็นต้นอะไรสวยไหมครบสมบูรณ์แบบไหมครับ โอเคใกล้ละใกล้ละอีกนิดนึงอีกนิดนึง ตัดออกไปเลยนะครับ ว้าวมาดูครับ คนครับ นี่ครับ ขอเอียงแบบนี้นะฮะ เขาก็จะใส่เสริมหนวดกุ้งให้แบบนี้นะครับ นี่ครับขออนุญาตนี่ครับ หนวดกุ้งล็อกไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ต้นไม้นั้นขยับเลยนะครับคือแบบ แน่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะใส่ใยสังเคราะห์นะครับมาดูกันครับผม เป็นไงบ้างครับแทนแทนโอ้โห ดีงามนะครับ เป็นต้น เงินไหลมาด่างขาวนะครับเดี๋ยวค่อยๆออก
สวยแน่เลย
นะครับโอ้สวยสวยจริงสวยจริงนะครับ เดี๋ยวขอแกะ ออกก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเอา ค่อยๆแกะกระดาษออกนะครับ เอากระดาษมันออกมา แล้วมันนะขอวางก่อน ปึ๊บโอ้ก็จะห่อทิชชู่ นะครับนี่แบบนี้เดี๋ยวเอา นี่ครับ ก็จะใส่นี่ไอ้ใยสังเคราะห์อันนี้เป็นใยสังเคราะห์นะครับ นี่ ค่อยๆนะครับค่อยๆ ค่อยๆเอาค่อยๆแกะออกนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เป็นต้นเงินไหลมาด่างขาวนะครับ เป็นไม้ด่างที่เป็น ยอดฮิตณตอนนี้อีกเช่นกันนะครับ
ซึ่งผมก็ได้ รีวิวนะครับ7อันดับหรือ9ต้นด่างขาวด่างไม้ด่างนะครับที่เป็นยอดฮิตณตอนนี้ไว้ด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปชมกันได้นะครับในช่องของผมเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ
ในการแกะของผมก็จะตื่นเต้นหน่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคนี่ครับผมเข้ามาดูใกล้ๆครับ เขาก็จะล็อก หนวดกุ้งนะครับเขาเรียกว่าหนวดกุ้งนะครับเชือกเป็นเชือกหนวดกุ้งนี้นะครับไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ขยับเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค คราวนี้เราจะทำการตัดออกนะครับ
ออกไปฮะ ตัดมันออกไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ดึงออกมานะครับ ดีไหมฮะโอ้โหล็อกแน่นมากเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะยังไม่หมดนะครับ
ยังไม่หมด เขาก็จะล็อก ตรงนี้อีกครับนี่ครับหนวดกุ้ง นี่ฮะ เราก็ต้องตัดออกอีกอยู่ดีนะครับ ต้องระมัดระวังนะฮะ
โอเค ดึงออก ยังไม่ได้ฮะ นี่ตัดออกไป โอเคระมัดระวังด้วยนะครับ
โอเคคราวนี้มาดูครับ มันดึงออกมาเลย ว้าว
สวยมาก
เลิศนะครับเลิศมากๆเลย ดีงามนะครับเป็นแบบทรงแบบตะกร้านะครับ ผมเอฟมาได้ในราคา700 บาทนะครับโอ้โห นะครับแต่ตอนนี้มันขึ้นไปเป็นแบบหลักพันแล้วนี่แค่ใบเดียวนะฮะ โอเคนะ เผลอตัดรากตัวเองนี่ร้องไห้เลยนะครับ โอ้โห หลายชั้นมากเลยนะครับ นะแกะให้หลายชั้นมากเลย ต้องบอกว่าแม่ค้าห่อมาดีมากๆครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดมากนะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวตัดออกก่อนนะครับค่อยๆนะฮะ นี่นะฮะ ต้องตัดออก ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการ อนุบาลกันต่อไปนะครับทางนี้นะฮะทางนี้ โอเคเรียบร้อยครับผมติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สวยงามนะครับทุกคน โอเคมากๆเลยนะครับ ใบก็ไม่ช้ำนะครับนะ โอเคต้นเดียวอย่างนี้ ต้นเงินไหลมาด่างขาวนะครับ สุดยอดนะครับสวยงามครับผมโอเคครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ